โอเคนะฮะ ก่อนที่จะมี อี พี ต่อไปนะฮะ ก็ก่อนที่จะลงคลิปใหม่ใช่ไหม เออ นั่นแหละนะฮะ คลิปนี้ก็ผมก็อยากให้ผู้ชมว่าจะให้ผมเล่นอะไรนะ หนึ่ง Minecraft สอง อาร์ วี ฮะ สาม Roblox สี่ Minio อันนี้ห้าคือ Free Fire นะ ก็สามารถเมนใต้คลิปกันได้ว่าจะให้ผมเลือกเล่นเกมอะไรฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มีแค่มาบอกเชียร์ว่าจะให้ผมเล่นใด ก็สามารถเมนตรงใต้คลิปได้ก็ ถ้าใครชอบให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ก็สำหรับคลิปแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เนาะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำ อี พี อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ นี่ อันนี้ผม พอดีแบบเออห้าคลิปมันออกมาช้าหรือว่าผมไม่ทำคลิปเลยก็ขอให้ด้วยฮะ โอเคสำหรับคลิปแค่นี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ บายบาย โอเคนะฮะ ก่อนที่จะมีคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยนะฮะ แต่ถ้าอยากให้คลิปต่อไปเป็นไรก็สามารถลิงก์ใต้คลิปได้นะฮะ โอเค บายบาย